นู่นต้องไปตำรวจไอทีโยนกันไปโยนกันมาจนมาออกทีวีค่ะอาจารย์ได้ดูจากข่าวนั้นนะตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายฉบับนี้ธนาคารก็โบยไปโบยมา อาจารย์ก็ อันนี้คือที่มาที่ไป หลักการเหตุผลของกฎหมายฉบับเนี้ยเขาออกมาเพื่อการนี้ทีนี้ถ้ากฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับแล้วเนี่ยคุณจดไว้เลยนะกฎหมายที่เกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีประกาศใช้เมื่อมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จดไว้เลยค่ะ ถ้าเกิดญาติพี่น้องของท่าน เข้าสู่โหมดกฎหมายนะคะท่าน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พบกันพรุ่งนี้ ชั่วโมงแรกประมาณสามโมงกว่าๆถ้าเกิดญาติพี่น้องของท่านหรือตัวท่านเองเกิดพลาดพลั้งไป โดนกดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องรีบทำ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรไปหาธนาคาร เจ้าที่ท่านเป็นบัญชีอยู่แล้วธนาคารเขาจะต้องมีระบบเพราะธนาคารตอนนี้เขาปรับแล้วค่ะปรับรูปแบบก่อนที่จะโอนเงินเขาจะมีอะไรที่ security และเกี่ยวกับรักษาความปลอดภัย